คทุกท okay. so so so. nah. ุกโซ่ท like. ุกโซ่นะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เดินกันทุกวันนะโอเคเดินกันถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ให้ทุกส <cellular. S 3> ิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุก <upright> ท <programming language. S 2> ่านนะครับที่มารลอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็ขอเป็นกําลังใจนะครับขอโอกาสจริงๆมารีมาขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับมาขอกําลังใจการกรุงเทพพานครของพรรคเพื่อไทยหมายเลข9ก้านะครับพงศพัฒน์พง์เจริญนะครับรักชินัตน์ประกาศการดนใจพี่น้องขอกระดาษให้พลตนเอกพงศพัฒน์พง์เจริญอนดาษทัของทานด้าลูกหลาน ข่ากาบทลตำรวจเอกนทนสภักทนเจริญหมายเลขก้าจากพัดเพื่อไทยครับพี่น้องครับมาแล้วครับนายกในเดวมใจของพี่น้องรับการตำรวจนครบางก้าช่วยบอกญาติของท่านบอกคนรู้จักนำบอกกับรรดาบ้าให้ด้วยครับพี่น้องครับขณะที่นายกิ่งรักชินัตรัอยู่บนรถคันนี้ครับพี่น้องครับมาพร้อมทลาำรจเอกทนสภากทนเจริญหมายเลขพี่น้องชาวหมู่บ้านสินตะว นายกในดวงใจของพี่น้องอยู่บนรถคันนี้มาพร้อมพลงตำรวจเองพิงสมบัติเพิงเฉลยหมายเลขรก้าจากพรรคเพื่อไทยมากราบการดวงใจของพี่น้องหนึ่งเสียงของพี่น้องเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครให้มีความเจริญก้าวหน้าเพื่ออนักข้อสละเวลาในการที่จะไปเลือกเบอร์ก้าเบอร์ก้าจะไปทำงานในท่านสื่อฟีประทัดจะได้ลงเดินนับในการที่จะพบปะพ่อแม่พี่น้องทั้งชั้นต้องขอประธานอภัยังศูนย์นักข่าวเพื่อเป็นการปฏิบัติการ จราจรแต่พี่น้องก็ภูมิใจครับพี่น้องครับพี่น้องชาวหมู่บ้านสินบุรีครับขณะนี้นายกยิ่งรัตนินรัตนอยู่บนรถคันนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยสิครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พลตำรวจเอกคนตะวัพงษ์เจริญนายกยิ่งรัตนินรัตนวันนี้เดินทางมาบ้านสินบุรีมาถึงหน้าบ้านของพี่น้องนะมาพร้อมพลตำรวจเอกคนตะวัพงษ์เจริญ เ่สมัครกัเพื่อไทยใหม่เลขเก้าประกาศการเดินใจพี่น้องชาวหมู่บ้านสินวพี่น้องรับหนึ่งเสียงของพี่น้องเพื่อการเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครหนึ่งเสียงของพี่น้องเพื่อการเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครไปในทางที่ดีขึ้นเลือกเเลือกเก้เลือก เสนอโยกนายกรัฐมนตรีนะครับมาขอการขอกำลังใจจากพี่น้องที่เคารพพี่น้องประชาชนพี่น้องครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่น้องครับปัญหาการจราจรที่ติดขันด้วยร้านซ่อมทีวีฝากด้วยนะครับฝากด้วยร้านเจ้จิ๋มฝากด้วยนั่นเจ้จิ๋มนะเบอร์ทิ๋มนายกรัฐมนตรีอยู่บนเรือคนนี้แล้วพี่น้องที่เคารพครับขณะนี้ผู้สมัครผู้ว่ากรมาธิการหมายเลขเก้ามาขอการขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนที่เคารพมาเรื่องในเรื่อเลยไห้เหนื่อย้วครับก็

ทางเลยครับถึงแล้วนะพี่น้องที่กำลังวันถ้าใครยังเตะไม่ตื่นใจบังเอิญเรว่าพี่อยู่เยอะเนี่ยเร็บกำลังใจกันไม่หวาดไม่ไหวแต่คนที่กำลังหวั่นไหวส่งสารวันอยู่บรวมๆนะครับพี่น้องที่กรำลังพี่น้องที่กรำลัครับโอกาสตัวกำลังใจเร็ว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 เด็ด พี่น้องประชาชนครับที่นประชาชนครับขอความ็นเป็นนกั่านเตครับวันนี้ท่านมายืนยันท่านมาขอกำลังใจและท่านก็มาขอโอกาสนะครับจากพี่น้องประชาชนว่า ในวันเลือกตั้งวันอาทิตย well. ์ที่3มีนาคมที่จะถึงนี้เราขอโอกาสเข้าไปทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทางยุทธศาสตร์ทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อเราไม่ต้องการให้ปัญหาเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอีกต่อไปเรามีประสบการณ์เรงราชาามากมายวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเริ่มต้นมาเราไม่รใจเราเหม่งเราะะั้เราไม่งใจว่า ไม่ใช <ersch> <S fille> ่คะแนนคะแนนอยู่ที่มือของ่ากัเระักัดงเพื่อนเพื่อนอย่าเพ่นือน้ีีเาหายเ็ใจเลยครับห้าร้อยเนาเียางัี่อเด็วกลยเีวยล I do รัฐำลา,ลาลรัฐผู้ว่ารัฐนายกทำงานควบคู่กันถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนผู้ว่าราชการปรเทศเพื่อมันทำงานสิ่งที่ดีกว่าเหนือกว่าให้กับพี่น้องประชาชนชาวประเทศคู้อื่นรอแต่เราได้โปรแกรมพอใจนะดีใจนะพี่น้องชาวหมู่บ้าน องค์สิริชัยสีที่เคารพพี่น้องกับโผการขอกำลังใจแล้วก็กราบเท้าเท้ากราบขอบพระคุณพี่น้องจริงๆที่ให้กำลังใจผู้ว่าเบเจ้าที่ ได้มากที่สุดขอกาสขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยพี่น้องครับวันนี้ขอกาสขอกำลังใจมาพร้อมกราขอกาสขอกำลังใจกันด้วยขอบคุณมากทุกท่านนะครับท่านนายกรลฐมนตรีก็มาแล้วก็วันนี้ผู้สมัครทั่วกทมหมายเลขเก้าอยู่บนรถคันนี้ขอการขอกำลังใจกันด้วยพี่น้องครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าท่านนายกนี่แสดงว่าท่านนายกเป็นขัวชใจของพี่น้องพี่น้องครับท่านคงได้ยินเสียงผมแล้วทเพื่อนคงจะเบื่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านคงจะได้พบกับท่านนายกรัฐนมนตรีขอเสียงตบมือให้เบอร์เก้าหน่อยได นี่าชจนนะัจอจอนนี่อร์นี่อนียังไม่มีความหมาจร์นน่นจอดเนยในนั้นนะครับจะทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่นี่ไม่ต้องกังวลใจนะครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขสิ่งต่างๆที่เป็นความในนามของพรรคเพื่อไทยหมายเลขเก้า เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ที่3มีนาคมซึ่งเป็นวันเลือกตั้งขอความกรุณาพี่น้องประชาชนขอความเมตตาจากทุกท่านที่จะได้เข้าครูหาเลือกตั้งกันตั้งแต่เช้าแล้วเข้าไปเบอร์เก้าเพื่อให้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใหม่นะครับ oh นางสาวยิ่งรัตชินวัตนนั่งอยู่ในรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับผู้สมัครคนตัวเอสภาผู้ทนราษฎรนกนประชาราและสำนับสวนากสมาครผู้ว่าราชการกรุงเพมหานครพรกนายเลือกตั้งนะครับหังการที่สมีนาคมนไปที่นี้ไมต่อเรื่องวันที่ราชนาคสมบัติเรื่อต้นาเรมแุลการทา การคนไปร่วมกับรัฐบาลอย่างไรยต่อกมันคำังมาเรื่องคนเก้าเลยนะเฮ้ยพวกมันมาเรื่องคนเก้าคนเก้าเลยนะเ้ยนะครับขอขอบคุณมากครับขอบคดเป็จริงๆครับขอบคุณมากครับรับตันี้นะฮะโอกไม้กมือมาได้เลยครับคะนักกาเมืองมนได้รับสมัครมาได้เก้าของพรรคไทยะครับมาของคะแนนมาของกำลังใจนะครับจากน้อง รา้นวดีไคัับที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะพี่น้องในหมานครจะได้มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้นะครับเรียนพี่น้องที่อยู่หน้าๆนะครับขนาดขอคุณมากคได้เรายกอยู่รถคันนี้นะครับพี่น้องครับนะครับได้พามุขสมัครนะครับไปายเลขเก้าของพรรคเพื่อไทยในห่านนครดากอบคุณมากนะครับทุกกาลังใจที่ให้มากากขอบคุณจริงๆนะฝรกขอบคุณจริงๆเลยครับวันนี้เราขึ้นรถตัวแหวนกันตั้งแต่เช้าเพื่อนังไปนะครับ ขอบคุณมากครัระงมือบืหน้ครับเบอร์อะไรเบอร์อเออเอพี่น้องที่พูดเมื่อกี้นี้จะต้องไปใ้สนตั้งกันนะครับอย่าลืมนะครับอย่านอนหลับคับสิทกันนะครับตั้งตาต่้งดวจนถึงปลายสามโมงเย็นนะครับเสียเวลาเวลาสักนิดหนึ่งนะครับนอนใจนะครับว่าอย่าลืมวันที่สามอย่าลืมวัน พักเพื่อไทยขอฝากพนเอกประยุทธ์งสำนักทรงเจริญผู้สมัครผู้ละการกรุงเทพมหานครหมายเลขเก้าไว้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับนายกแระพักเพื่อไทยขอพี่น้องให้เลยครับให้ให้เลยเวันที่3มเอก้าได้แน่นอนครับนะครับนะับทตที่3ามนะครับวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมต่าย้าถึงบ่ายสามโมงนะครับอย่าไปคิดว่ามันถึงบ่ายสามโมง่ คนยเลเปหคนยำับท in ่านนายกบตเลผู้สมัครหายเลขเพื่อไทครับอะการบอกูเป็นกันให้กำลังใจที่ดีกับผู้สมัครหมายเลขเก้าของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตวันนี้ลงพื้นที่ในกรุงเทพมหานครหลายเขตด้วยกันพี่น้อง15 16เขตนะครับ ก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะครับนะครับ কাকাকেে <laughs>